สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นะครับทุกคนเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะมาเล่นอีเวนต์หนึ่งสี่กันครับก็เดี๋ยวรอดู patch หน้าเป็น Transformer นะผมพูดกี่รอบเนี่ยน่าจะล้านรอบเลยละ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม pubgmobile บนเว็บเข้าไวมากมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คนะครับแถม Richman Coin ด้วยนะไว้เป็นส่วนลดแล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึงสิบเดือนของทาง Richman Shop นะใครอยากเติมเกมแล้วก็สามารถเติมกับทาง Richman Shop ได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือเติมเกมราคาถูกเลยที่วันนี้ Richman Shop เดี๋ยวรอ Harry Potter นะก็พูดกี่รอบเนี่ยก็ล้านรอบแล้วเหมือนกันเดี๋ยวรอดูถุงนิ้วเป็ดบันนี่วันที่สิบนี้เพิ่งพูดนะทุกคนก็ยังไงฝากกันด้วยสำหรับวันที่สิบนี้นะมาแน่นอนผมไม่บิดทุกคนละถ้าบิดเนี่ย กด subscribe ผมรอบหนึ่งเลยหรือว่ากดสามรอบเลยนะทุกคนยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ด้วยเป็นการถือว่าเป็นการสนับสนุนผมนะเพราะว่ายิ่งทุกคนกดไลค์เนี่ยคลิปมันจะเด้งไปหาคนอื่นนะครับเด้งหาคนอื่นปุ๊บผมยิ่งมีกำลังใจผมยิ่งมีกำลังใจปุ๊บผมยิ่งได้เงินเพราะว่าวิวมันเยอะขึ้นพอผมได้เงินปุ๊บผมไม่ปิดทุกคนนะเพราะว่าผมตั้งใจทำมาหากินพอผมตั้งใจทำมาหากินปุ๊บทุกคนก็จะมีความสุขเพราะว่าได้ดูคลิปผมทุกวันเป็นไงมันเป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนตามทอดๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยคนที่ยังไม่ได้กดเนี่ยฝากกันด้วยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวมาเล่นเกมกันดีกว่าพูดมากแล้วผมว่า เดี๋ยวเราลงอีเวนต์เลยเนี่ยทุกคนก็คลิปนี้ถ้าผมไม่ชนะผม ผมก็ลงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ลงสิเดี๋ยวทุกคนไม่มีคลิปดูโอ้โหผมจะตั้งใจทำคลิปนั่นเนี่ยพอดี ช่วงเดือนก่อนมีปัญหาแบบ ผมเจอมาหนักมากนะทุกคน แบบว่า ขี้เกียจเล่นเกม พูดเล่นพูดเล่น <laughs> มาเดี๋ยวล่าดีกว่าไป let's go ดีกว่าทุกคน เจอตัวหน้าแป๊บนึงนะเปลี่ยนก่อนเลย จ้าเอ๋ เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหจะเปลี่ยนเป็นปืนโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาเลยก็แล้วกันนะ มาเดี๋ยวเล่นเลยนะตอนนี้เชื่อผมมือผมขึ้น เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหรอดเฉย what the fuck ไปก่อนนะครับทุกคนหายาก่อน รอดได้ไงวะเนี่ย โหเลือดเหลือหนึ่งใครพูด พูดไปใครจะเชื่อถ้าไม่มีคลิป โอ้โห ฉีดก่อนเลยนะครับคือเอาตรงๆถ้าเป็นชีวิตจริงนี้ไอไอคนนี้แม่งพุนแน่นอนนะครับ ฉีดน่าจะเป็นร้อยกว่าเข็มละไอ้ยานี้นะ เอาไงว่าแขนแม่งพุนเป็นรูหมดแล้ว โอเค กินน้ำอร่อยมากทุกคนน้ำเครื่องดื่มชูกำลังอันนี้ก็น่าจะอิ่มน้ำด้วยวิ่งไม่ค่อยออกเพราะว่าจุกนะครับ กินเยอะเกิน กินน้ำทุกหนึ่งนาที ซ้ำเลยนะครับเอาคิว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวบอลแทนนะ โอเคเรียบร้อยนะ โอเค เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหข้างหลัง แป๊บนึงนะ ผมต้องสโมกเก็บของก่อนว่าอยากผมอยากได้ยา ไอ้นิดเมดิซีนเอ้ยเดี๋ยวอย่าไฟมา ผมเก็บยาก่อน โอเคได้ยาหมุนมาก็ดีนะครับ อืมผมชอบมากเลยเวลาแบบสแนปยิงแล้วมันโดนนะมันรู้สึกแบบ ฟินยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนรู้สึกแบบ ปลดล็อกความสำเร็จ <laughs> ดูเทพยังไงอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ กินอีกแล้วน้ำมันไม่จุกหรอทุกคนในตัวเนี้ย นี่ถ้ามีแค่ความจุกนี่ผมบอกเลยว่าตัวผมจุกแน่นอนกินน้ำเยอะเกิน ไปไหนละ เอ้าหาย เดี๋ยวเราเขาวิ่งเข้ามานะ แล้วเรากระโดด โอเค เรียบร้อย ขวาก็มี เจอละ ไม่ต้องห่วงนะพี่ชายเดี๋ยวเนตไปนะโอนิจัง เขาน่าจะเนตใส่ผมอยู่นะมั้ง ผมเนตไปเลยนะ สามวิก็น่าจะโดน เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยเกลย <laughs> ชื่ออย่างเกลียน ทำไมคนมันไม่ลดเลยเนี่ยเมื่อกี้ก็หกคนตอนตอนนี้ก็หกคนอีกแล้ว เอาเป็นเลดดอทก็แล้วกันนะครับ โอเค ถือว่าดีเกมนี้ไปทุกคนหาคนต่อนะครับ ไม่รู้ว่า patch หน้าแต่ patch หน้ามันไม่มีสลิงนะมันเป็น Transformer นะก็ รอดูว่าออโตบอทจะเป็นยังไงนะออโตบอทออกปฏิบัติการโอ้ย โดนยิงแป๊บนึง โอ้ยแล้วข้างหน้าก็มีคนอีก เจ็บ โอเคเรียบร้อย แต่นี่มือขึ้นจัดเลยวะทุกคน คือถ้าเป็นเจ้ามือนี่คือแบบกินรอบวงแน่นอน เอาตรงๆยิงเป็นโดน ไปต่อนะครับ เหลือสามคน แต่สลิงมันก็ไม่แก้จริงๆนะ ไอตัวแบบ ที่กดกลางร่มแล้วพอกดออกแล้วเลือดมันไม่ลดนะ มันเป็นมันเป็นอมตะอยู่แป๊บนึงนะ เฮ้ยติดอะไรเนี่ย ถ้าแก้ตรงนี้ผมว่าพวกพี่พิวน่าจะหายไปเยอะนะ มันอยู่ข้างในกันนะ โอเค เดี๋ยวรอเขาวิ่งออกมานะ เขาไม่ออกมาฮะ ดักรอเลย ต้องรอเขาวิ่งมานะ ถ้าเราวิ่งไปหาเขาเนี่ยโคตรเสียเปรียบเลย สองตัวเนี่ย มุมนี้ มุมนี้ปาดแบบ เป้งหนึ่งเป้งสองเลย ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านี่แหละ มาละ รอแค่วิ่งเข้ามาในห้อง กินหมูนะครับ ไม่มาฮะ เฮ้ยเดี๋ยวสลิงหนีเหรอ ไปไหน โอ้โหสลิงหนีเฉย ข้างบน โอ้โหมันหลอกผม <laughs> มันให้เพื่อนมันล่อตัวหนึ่ง ผมว่าผมผมไม่ได้แพ้ทุกคน เมื่อกี้ผมแค่ประมาทมันมาเดี๋ยวผมแก้เกมใหม่ ไม่จริงผมรับไม่ได้ทุกคน มาเอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้ผมว่า ผมไม่ได้แพ้ว่ะ รอเขานะ รอมันวิ่งมา เรียบร้อยโอเคมา แค่แค่นี้เดี๋ยวไปทำตัวหลังก่อนนะมันกำลังชุบตัวเองอีกสาม โอเคเรียบร้อยเหลือศูนย์แล้ว วู้ฮู้เหลืออีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนทุกคนผมไปดีกว่า โอ้โหอะไรวะเนี่ยเต็มเลยคน พี่แกเพิ่งมาเหรอทำไมสาเกโยเต็มเลย โอเค คิวฟรีนะทุกคน ไปดีกว่าผมว่า
Be on board immediately.
ไปกันดีกว่าทุกคน let's go ผมเจอใคร โอ้โห สลิงหนีอยู่เนี่ย เจ็บแล้วนะ แอบหลังต้นไม้ สวยทุกคน ขวาอีกตัวนะ โอ้โห ยิงยากเกิน ต้องเล่นละ กดติดหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะมันแปลงเป็นไททันเฉยเลย แล้วก็แปลงได้ดิครับทุกคนมา จริงๆผมไม่อยากใช้นะมันขี้โกงอะ มาผมเอามันก่อนเลยนะ ต่อยเลยหนึ่งที สองที มันต่อยว่าวสามทีเรียบร้อยละ ทีสี่ล่วง แกได้พ่ายแพ้ไปแล้วยังไงล่ะเอเลน แต่ถ้ามันยังโกงอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม โอ้โห โอ้โหทุกคน ลาก่อยนะ ไอ้ลูกชาย เอ้ย ตีไม่โดน โอเคเรียบร้อยนะ จบ จี จี เลย ผมจะพยายามใช้ไททันให้น้อยที่สุดนะครับทุกคน เพราะว่ามันขี้โกงอะ ไอ้รถ ว่าทำไมเป้ามันส่ายแบบนั้นวะเนี่ย ว่าแต่ทำไมเป้ามันส่ายอย่างวะทุกคน ทุกคนผมต้องใช้นะ โอ้โห อ่อยลมเลย เรียบร้อย มันกำลังจะหนี มันน่าจะเจ็บมากๆนะครับ แต่ว่าชีวิตมันอยู่ในเงามือผมแล้ว มันได้แค่รอความตุยนะครับ โอเคเรียบร้อย ยูทูบเบอร์ด้วยเนี่ย แต่ว่ามันจบแล้วนะครับ ถ้าเจอกับไททันตัวนี้ โคตรขี้โกงอ่ะทุกคน คือถ้าผมเจอยังไงผมก็ไม่รอดนะ เอาตรงๆ ก็วิธีที่ทำได้คือกดออกจากเกมนะง่ายสุดละ เดี๋ยวเราไปโซนคอนบนกันดีกว่าทุกคน อาจจะเจอจะเอ๋สักคนสองคนนะครับโอ้โห ทุกคนสโคปมัน มันเป็นปกติใช่ป่ะ ผมรู้สึกมันส่ายกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ เจอละไปแอบด้านขวา โอ้โหเนียนจัด เกือบไปละ เดี๋ยวนี้ยิงบนรถยากมากเลยนะครับ แล้วเสียงอะไรในซ้ายมือ โอเคซ้ายต่อนะครับ ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะครับคอนคอนบน ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววนกลับมานะครับ วนไปวนมาไม่เจอใครเลย ไปอยู่ไหนกันหมด โอเคเจอแล้ว น่าจะกำลังบวกกันอยู่นะครับ โอ้โหเจ็บจัด โอ้โหยิงมั่วจัด <laughs> โอเคล่วงสองนะครับ ไปสลิงบนเลยนะครับ หามุมสูงนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งหนี โอ้โหไม่ช่วยเพื่อนเลย ไอตัวนี้มันหนี เหมือนเดิมนะคนเดี๋ยวเราเล่นมุมสูงนะครับมันจะได้หาง่ายนะครับ ต้องซ้ำก่อนนะมันมีชุบตัวเอง ดูไหนละ เอาหาเอานี่ไง เรียบร้อยนะโอเคหมดตี้ มันจะตี้เดียวกันนะครับ ไป หาคนต่อดีกว่าทุกคน เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว ดีนะเนี่ย <laughs> ผมคิดว่าจะโดนสวนแตกแล้วเมื่อกี้ เปลี่ยนรถก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย เอาแล้วรถติดเรียบร้อย โอเค เหมือนสแนปต้องยิงเลยหัวไปนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้พอยิงติดตัว เอ้ย พอยิงตรงตัวแล้วติดหินนะครับ ไป Let's go กันดีกว่าทุกคน เหลือสิบสองคนละ โหหลังก็มีอีก เอาตัวหน้าก่อนนะ เรียบร้อยข้างบนหัวแตก <laughs> มันน่าจะมาเล่นแบบมุมสูงแน่เลย แต่มันโดนตี้หลังยิงนะครับ แล้วเอาอีกแล้ว ไอ้ไททันมาอีกแล้ว ปิดหลังก่อนนะ เดี๋ยวผมรอเขาบวกกันเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแจมนะ เรียบร้อยนะ ซ้ำเลยนะ มาจะเล่นตัวล่างเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แม่งเนียนจัด เฮ้ย ไม่โผล่ฮะ โอเค มันคอเกมยังแย่อยู่นะ ถ้ามันคอคอเกมดีผมแตกแน่นอน ติดก่อนนะครับ โอ้โหผมกล้าผิดไปว่ะ เดี๋ยวเราปาไปตรงป้อมแล้วเดี๋ยวเรายิงกดเลยนะครับ เรียบร้อยนะ โดนทั้งไฟโดนทั้ง ลูกปืนน่าจะรอดยากอยู่ โอเค หมดไปตัว เหลือสี่ตัวแล้ว ไม่ได้ทุกคน วงก็จะบีบแล้วเดี๋ยวต้อง น่าจะต้องหนีไปเล่นโซนหลังนะ ต้องหนีออกหลังก่อนนะไม่งั้นถ้าวงชิดแล้วเราเสียเปรียบมาก โอเคพอดีเป๊ะ โอเคแล้วไอตัวเดิมเลยนี่หว่าไอเกล ตัวเดิมเลยนี่หว่า โอ้โหมันแค้นผมแน่เลย เรียบร้อยโอเคมา โอเคจบทุกคน โอ้โหเกมนี้ยิงไปสามสามตัวเลยเหรอถามจริงเฮ้ย
We are number one.
โอเคทุกคนแคปไว้ผมแคปไว้แล้วแล้วก็ติดกรอบยิงเยอะสุดแล้วมั้ง <laughs> โอเคทุกคนนี้ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่ดูจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแบบนี้เซลมาคนบ๊ายบายนะคะ